ความล้มเหลว มันไม่ได้เกิดจากการล้มลง แต่มันเกิดจากการที่เราไม่ยอมลุกขึ้นต่างหาก ฉลาดแต่เข้าข้างคนผิด ชีวิตก็บัดซบ ฉลาดแต่เข้ากับใครไม่ได้เลย ชีวิตก็ไร้ประโยชน์ ฉลาดแต่ขาดคุณธรรม ก็ไม่ทำให้ใคร เถียงชนะลูกค้า ชนะแล้วลูกค้าก็น้อยลง เถียงชนะเพื่อนร่วมงาน ชนะแล้วความสามัคคีก็หดหาย เถียงชนะเจ้านาย ชนะแล้วก็ไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เถียงชนะญาติ ชนะแล้วความเป็นญาติพี่น้องก็จางหาย เถียงชนะเพื่อน ชนะแล้วเพื่อนก็ลดน้อยลง เถียงชนะคนรัก ชนะแล้วความรักก็จืดจาง เถียงชนะใคร ชนะคือแพ้ สู้ชนะตัวเองไม่ได้
เคยจอดชวนนั่งรถเมล์ วันนี้หวนคืนขึ้นลาย คอยฟังเสียงแต่ คอยแลเช้าคำรำไร เพิ่งรู้ตั้งแต่นิสัยที่โตบอกลายและจึงโน จาก กล่าว
อยากไปเร็วๆ มักจะไปไม่ถึง ละโมบต่อผลประโยชน์ได้เพียงเล็กน้อย มักทำการใหญ่ไม่สำเร็จ คนดีมีอุดมการณ์ ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อทำลายความดี แต่ยินดีสละชีพเพื่อสร้างสรรค์ความดี คบคนชั่ว เหมือนเข้าไปอยู่ในข้องปลาเน่า นานวันเข้าก็จะไม่ได้กลิ่นเหม็น นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเองก็เหม็นฉาวโฉ่เช่นกัน ถ้าคิดจะคบเพื่อนให้ยืนยาว คำพูดต้องมีสัจจะ
เหมือนดังถนน รักใครรักแน่ รักแลจนเริ่มต้น ถูกหลอกชอบช้ำกมลอยากตายให้พ้นจากคน นาวา
อยากไปเร็วๆ มักจะไปไม่ถึง ละโมบต่อผลประโยชน์ได้เพียงเล็กน้อย มักทำการใหญ่ไม่สำเร็จ คนดีมีอุดมการณ์ ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อทำลายความดี แต่ยินดีสละชีพเพื่อสร้างสรรค์ความดี คบคนชั่ว เหมือนเข้าไปอยู่ในข้องปลาเน่า นานวันเข้าก็จะไม่ได้กลิ่นเหม็น นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเองก็เหม็นฉาวโฉ่เช่นกัน ถ้าคิดจะคบเพื่อนให้ยืนยาว คำพูดต้องมีสัจจะ
เหมือนดังถนน รักใครรักแน่ รักแลจนเริ่มต้น ถูกหลอกชอกช้ำกมลอยากตายให้พ้นจากคน นาวา
เอาแต่เรียนอย่างเดียวไม่ยอมคบเพื่อนฝูง สุดท้ายก็จะโดดเดี่ยวเดียวดาย ไร้เพื่อนฝูง ถ้าเป็นเช่นนี้จะทำการสิ่งใดก็ยากที่จะสำเร็จ เจ้านายเที่ยงธรรม ไม่ต้องสั่ง ลูกน้องก็เชื่อฟัง เจ้านายไม่เที่ยงธรรม การรักสวยรักงาม เป็นสิ่ง เรียนจึงรู้ว่าตนเองด้อยความรู้ สอนจึงรู้ว่าลำบาก ผู้ที่ การศึกษาไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ รู้ก็บอกว่ารู้ ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ จึงจะเป็นผู้รู้ที่แท้จริง ได้แต่ร่ำเรียนแต่ไม่รู้จักวิเคราะห์ แยกแยะจึงไม่เข้าใจถึงเหตุผล คนที่รู้การศึกษา สู้คนที่ชอบเรียนรู้ไม่ได้ คนที่ชอบศึกษา สู้คนที่มีความสุขกับการศึกษาไม่ได้ รู้จักผู้อื่นเป็นคนฉลาด รู้จักตนเองเป็นคนอัจฉริยะ ชนะผู้อื่นเป็นคนเข้มแข็ง
นครจันดีถนนสายที่สี่พันสิบ บ้านนานลังกา ของมา โอต จันดีนครผ่านร้อนนบอนทุ่งโก สู่นาวาไม่มาทางตรงแฟนจะพระองค์รับส่งสาวแดง ตะวันร้อนร้อนสองแถวนครจันดี สอยจอดจวนนั่ง
ชนะตนเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ชนะตนเองเป็นคนผู้ยิ่งใหญ่
วันนี้ลูกหลานขอบนบานถึงคนจากไป มาเข้าฝันก็ได้บอกสิ่งคาใจทำไมโอ้โหกัน นครจันดีถนน
เรียนโดยไม่คิดย่อมไร้ความรู้ คิดโดยไม่เรียนย่อมเกิดวิกฤต เพื่อนสามแบบที่คบได้ 1. เพื่อนที่ซื่อตรง 2. เพื่อนที่ซื่อสัตย์ คนโบราณเขามักจะไม่พูดโอ้อวด เพราะกลัวว่าถ้าพูดออกไปแล้ว เกรงว่าจะทำไม่ได้ ถ้าเล่าเรียนเขียนคล่องแคล่วแล้วไม่คิด ก็เสียสิทธิ์เสียเวลาน่าใจหาย แต่ถ้าคิดโดยไม่เรียนก็อันตราย เพราะมักง่ายไร้เหตุผลจนปัญญา สิ่งที่ตนเองไม่ชอบก็จงอย่าทำกับผู้อื่น เงินทองและตำแหน่งที่ใหญ่โต ต่างเป็นที่อยากได้ของผู้คน แต่สุภาพชนจะไม่ใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องเพื่อให้ได้มา คนเราหากไม่ยึดถือสัจจะและเพื่อนสามแบบที่คบไม่ได้ 1. เพื่อนประจบสอพลอ 2. เพื่อนที่ต่อหน้าชม 3 คนเดินมา ต้องมีคนหนึ่งคนใดเป็นอาจารย์ของเราได้ เมื่อเขารับเราเป็นศิษย์แล้ว ก็จงศึกษาเอาอย่างข้อดีของเขา
อยากตายให้พ้นจาก
1. เมื่อยังหนุ่มจิตใจยังไม่มั่นคง ต้องระวังอย่าประมาทเรื่องผู้หญิง 2. เมื่อถึงวัยหนุ่มใหญ่ จิตใจเข้มแข็งขึ้น ต้องระวังเรื่องแก่งแย่งชิงดีชิงเด่น 3. เมื่อถึงวัยชรา ความแข็งแรงถดถอย ก็ต้องระวังอย่าเอารัดเอาเปรียบผู้ที่ไม่รู้จักพอ อายุและวันเกิดของพ่อแม่เรา เราต้องจดจำเอาไว้ ใจหนึ่งก็ดีใจที่ท่านมีอายุยืนนานขึ้น อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงที่ท่านมีอายุเพิ่มมากขึ้นอีก1 ปี ลับหลังนินทา 3. เพื่อนที่ชอบคุยโอ้อวดแต่ไม่มีความรู้จริง กองทัพสามารถสูญเสียแม่ทัพได้ แต่คนเราไม่สามารถสูญเสียกำลังใจได้